ผลหนึ่งว่าเออทำไมถึงรัฐถึงต้องมารับจัดการซะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีพื้นที่ ประมาณบางทีก็เล็กกว่ารัฐหนึ่งของสหรัฐอเมริกาด้วยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คะ เราเป็นนิติรัฐเราเป็นรัฐเดี่ยวเพราะฉะนั้นก็ รวมจัดการ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่กองทุนทดแทนสำนักงานประกันสังคมเนี่ยนะคะหลังจากปีสามสิบสามแล้วก็เอากองทุนทดแทนเนี่ยมารวมไว้แล้วก็จัดตั้ง ให้ให้กองทุนทดแทนนี้ดึงออกจากมหาดไทยไงคะ
ครับ
ก็มาอยู่ในสำนักงานประกันสังคมแล้วสำนักงานประกันสังคมนี้ก็อยู่ในสังกัด
อ๋อครับๆกระทรวงแรงงาน
กระทรวงแรงงาน
อื
ค่ะ
อืม
ทีนี้ถามว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยในหลายๆประเทศเขาก็มองถือว่าเป็นกระทรวงเศรษฐกิจนะคะ
ม ๆ ครับ
แต่ประเทศไทยเราเนี่ยก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มุ่งเน้นไปว่าจะเป็นกระทรวงเศรษฐกิจมากก็จากเหตุผลที่ว่าตอนที่เราจะเปิดประชาคมอาเซียนเนี่ยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย
ครับ
กระทรวงแรงงานอยู่ในกลุ่มสังคมวัฒนธรรม
ค่ะ
ค่ะไม่ได้อยู่ในกลุ่มเศรษฐกิจ เอ อี ซี อะไรพวกนั้นนะคะก็เขาก็มองไปว่าแรงงานที่
ครับ
เข้ามาบ้านเราหรือแรงงานเราใช่ค่ะหรือว่าเราจะไปต่างประเทศอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเป็นเรื่องที่นำเรื่องสังคมวัฒนธรรมอะไรไปด้วย
แรงงานที่เคลื่อนไหว
แต่ใน ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยอาจารย์ตู่อยากจะบอกว่า แรงงานเนี่ยก็คือพึ่งงานของบ้านล่ะ
ค่ะ
นะคะคือเศรษฐกิจเลยล่ะค่ะถ้าจะถามว่าสำคัญไหมให้ความสำคัญเลยค่ะว่าแรงงานนี่คือปากท้องของ
อืมๆ
อื
อืม
ประชาชน
ม
นะคะ
เพราะเป็นกลไก
อย่า
เป็นตัวจักรสำคัญใน
ใช่ค่ะ
ใช่ถ้าบ้าน
การที่จะทำงาน ในการที่จะ
ใช่ค่ะ
อ่า เมกเงิน make money ต่าง ๆ
บ้านไหนไม่มีคนทำงานเนี่ยจะจะมีรายได้เข้ามายังไง
ใช่
นะคะไม่มีราย
อืม
ๆ
ได้เพราะฉะนั้นอยากจะบอกเลยว่าการ จัดระบบเรื่องแรงงานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากและมันเป็นเรื่องที่จะแก้ไขความยากจนแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นปากท้องของประชาชน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คราวนี้มีการทำงานเกิดขึ้นแล้วนะคะมีการดูแลในระบบประกันสังคมซึ่งเป็นการเจ็บป่วยไม่เนื่องจากการทำงานแล้ว
ครับ
ทางพระราชบัญญัติเงินทดแทนตรงนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องมาดูแล้วว่าเราปฏิบัติไปแล้วเนี่ยมันมีข้ออะไรบ้างที่ควรจะต้องมีการปรับปรุงนะคะการ
ครับ ที่ผ่านมานี่เรายังไม่เคยปรับปรุงเลย
ปรับปรุงแล้วยังไม่สำเร็จ
ยังไม่สำเร็จใช่
ค่ะ
อืม
ไหมครับ
ก็เรายุบสภากันบ่อยเดี๋ยวยุบ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวยุบเดี๋ยวยุบนะคะแล้วก็ บางทีเราแก้กฎหมายไปเนี่ยมันไม่ทันกับสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะว่า
ครับ
ประเทศไทยมีกฎหมายเจ็ดร้อยเป็นร้อยฉบับนะคะ ร่างขึ้นมาใหม่ของเก่าก็ไม่ค่อยได้ยกเลิก
อื
ก็เลยจะ
อืม
มๆ
เยอะแยะนะคะแล้วก็คิวเข้าคิวของสภาเนี่ยจะเห็นเลยว่าเยอะมากกฎหมายอันนู้นเร่งด่วนอันนี้ไม่เร่งด่วนจะเข้าแต่ละเรื่องเนี่ยขึ้นอยู่ที่ว่ารัฐบาลจะมองว่า
ครับ อันไหนสำคัญ
อะไรสำคัญ
อันไหนสำคัญแต่วันนี้
ครับ
อืม
ก็อยากจะบอกให้ท่านช่วย พิจารณาเลยว่าเรื่องแรงงานนี่มันสำคัญไหมมันเป็นเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ปากท้องมันเป็นเรื่องของเอ่อความยากจนของประเทศไหมก็
ครับ
มันต้องเป็นเรื่องสำคัญแน่ๆค่ะ
ครับอาจารย์ตู่ครับ ระหว่างที่เราไป อ่า เอาระบบของอเมริกามาใช้
ค่ะ
กับของไทยเนี่ย มันสอดคล้องกันไหมครับ แล้วก็ระ ระหว่าง อ่า การทำงาน สิทธินะฮะ แล้วก็ในเรื่องของตัวบุคคลด้วยนะครับครับ
อ๋อค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเขาเป็นพ่อแบบแม่แบบเรานะคะ
ครับ
ก็จะมามาจากเขาเนี่ยเยอะค่ะ
ครับ
เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่เราแบ่งออกเป็นการรักษาพยาบาลทุพพลภาพนะคะการ
คลอดบุตรสงเคราะห์บุตร
ตายครอบคลุม สงสงเคราะห์บุตรไม่มีค่ะไม่มีไม่มีใครตั้งครรภ์เพราะการทำงาน
อาไม่มี
อื
นะคะ
อืม ๆ
<laughs> สงเคราะห์บุตรต้องไปอยู่ในทางด้านประกัน
ม
ประกันสังคม
สังคม แม้กระทั่งรูปแบบของการที่จะวินิจฉัยว่าเนื่องหรือไม่เนื่องจากการทำงานเนี่ยในปัจจุบันนี้สำนักงานนะคะกองทุนเงินทดแทนเนี่ยก็ยังใช้ต้นแบบจากสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
เรื่องของการวินิจฉัยโรคเนื่องจากการทำงานนะคะแล้วก็เรื่องของการประเมินการสูญเสียสมรรถภาพในการทำงานเนี่ยต้นแบบมาจาก
อืม ครับ
American Association ก็คือ
ครับ
อืม
สมาคมแพทย์อเมริกัน Medical Association ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็จะเขาจะมีการปรับปรุงไปเรื่อยเป็น edition คือรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามตอนนี้เราอยู่ที่รุ่นที่ห้า
ครับ
ค่ะ
เราก็จะไปเอาเทคของเขาเนี่ยมาแปลพอแปลแล้วเราก็มาจัดทำนะคะว่าการสูญเสียทุพพลภาพเนี่ยเป็นหลักสากลจะต้องประเมินยังไงถึงจะแม่นตรงที่สุดซึ่งตอน
อืม
อืม
นี้ในศาลแรงงานหรือว่าในศาลที่ไหนที่จะพิจารณาจ่ายว่าเอ๊ะควรจะต้องจ่ายเท่าไหร่อันนี้เจ็บมากเท่านี้กี่เปอร์เซ็นต์ควรจ่ายเท่าไหร่ก็ใช้หลักตัวนี้แหละค่ะ
ครับ
ที่จะเป็นหลักเกณฑ์ทางวิชาการที่จะตัดสินว่าใครควรได้รับเงินเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
ใครเสียหายจากทางร่างกายไปเนี่ยเท่าไหร่เรามีอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเสียหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็จ่ายค่าทดแทนตามนั้น
อืมไม่ไม่ใช่เอามาจากความรู้สึก
ไม่ใช่เอามาจากความรู้สึก
อืมหรือความเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติ ไม่ใช่ อันนี้มีหลักมีเกณฑ์อยู่
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะมีโรคบางโรคเป็นรายกรณีที่มีปัญหาข้อร้องเรียนบ่อยระหว่างประกันสังคมกับกองทุนทดแทนก็คือโรคปวดหลัง
ครับ
นะคะบางทีเอ๊ะปวดหลังเนี่ย
อืม มันเกี่ยวจากการทำงานไหม?
เกิดจากการทำงานไหมแล้วก็โรคเครียด
เออ
อื
ค่ะ
นะคะ
ม ๆ ๆ
ก็ในหลายๆประเทศเนี่ยเขาจะระบุชัดไปเลยว่าปวดหลังเนี่ยให้ไม่เนื่องจากการทำงานเช่นประเทศในแถบสแกนดิเนเวีย
อืม
ครับ
นะคะเขาก็จะตัดปัญหาตรงนี้เลยว่าถ้าปวดหลังนะให้เป็นนอกงานเลยนะคะ
ก็เรื่องของร่างกายไป
อืม
เรื่องของร่างกายไปเลย
อืม
แล้วก็โรคเครียดอีกอันนึงคนก็บอกว่าเนี่ยทำงานมากเหลือเกินเนี่ยเครียดเส้นโลหิตในสมองแตกตายเนื่องจากการทำงานก็อยากจะให้เข้าใจตรงนี้เลยว่าในหลักทางการแพทย์แล้วเนี่ยเราก็วินิจฉัยเขาก็ยอมรับกันว่าการเครียดเนี่ยจะไม่ทำให้คนตายถ้าหากว่าเขาไม่มี
ครับ
อ๋อ
พยาธิสภาพอยู่ในตัวมาก่อน
อื
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นการโน้มเอียงที่การเครียดแล้วตายเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับนอกงานมากกว่า
ม
อืมถ้า
ครับ
นะคะ
สมมุติว่าเครียด แล้วก็เส้นเลือดในสมองแตกคาคอมพิวเตอร์นั่งทำงานอยู่อย่างงี้ถือว่าเกี่ยวข้องกับการทำงานไหมคะ?
ค่ะ เออนี่แหละค่ะก็คือปัญหาที่คนบอกเออก็มันตายคาเครื่องนี่
เออตายคาออฟฟิศเลย อย่างเงี้ย
ใช่ไหมอืมก็ต้องมาดูข้อเท็จจริงนะคะเพราะว่า บอกว่าถ้าคนเครียดปกติถ้าสุขภาพดีๆเนี่ยก็จะไม่มีใครเครียดตาย
อื
นอกจากว่าเราจะมีความดันโลหิตสูงหรือ
ม
ครับ
ค่ะ
ว่ามีโรคที่มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นพื้นฐานหรือ underlying อยู่ในร่างกายแล้ว
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่เนื่องจากการทำงาน
ครับ
ก็มีมีหลายๆเรื่องเหมือนกันที่ถามเข้ามาบางทีครูสอนนักเรียนอยู่ก็ล้มตายกลาง
เออ
อืม
ในห้องเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
มือนี่แบบว่าช็อกยังอยู่ในมืออยู่เลย <chuckles>
ช็อกอยู่ในมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็วินิจฉัยไปหลายรายแล้วว่าไม่ใช่ต้องมีพยาธิสภาพของร่างกายเป็นตัวที่จะก่อกำเนิดทำให้เป็นเนื่องจากการทำงานแต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นโรคที่เป็น
อืม
พื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
อย่างเช่นยกกรณีที่มี ขื่อเพดานพังลงมาเนี่ยนะคะแล้วเป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
พอเห็นตกใจปุ๊บ
ช็อก
ช็อก อันนี้เนื่องจากการทำงาน
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าถือว่ามีเหตุมากระตุ้นที่มันเกิดจาก อุบัติเหตุหรือเกิดจากการที่นายจ้างดูแลสภาพแวดล้อมไม่ดีนะคะที่รู้สึกจะเป็นโรงงานทางสมุทรปราการในหลายๆปี
ครับ
อืมอย่าง
ก่อนนะคะ
อืม ๆ
งี้ถ้าไฟตกลงมาปุ๊บ คุณโดมช็อก ไม่เป็นดิฉันนะ
อืม
<chuckles>
คุณโดมช็อก
ที่ตกใจ เอ่อ สมมุติว่า
อ่า
แล้วก็เสียชีวิต อันนี้คือได้จากการทำงานด้วย
อันนี้เนื่องจากการทำงานเพราะว่าคุณโดมเนี่ยอาจจะมีโรคหัวใจใจอ่อนอยู่ก่อนหรือว่า
ครับ
อ๋อ
ใจง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใจง่ายมากกว่า <chuckles>
นะ ก็
<laughs>
พอเห็นปุ๊บอย่างเงี้ย เหตุที่เนื่องจากการทำงานทำให้คุณโดมเสียชีวิตเนี่ยก็ใช่
อืม
ครับ
นะคะแต่ถ้าหากว่าเครียดแล้วเนี่ยมีพยาธิสภาพอยู่เดิมโดยมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่เนื่องจากการทำงานใน
อืม
อืม
ต่างประเทศก็จะระบุชัดเลยอะค่ะว่าอันนี้ให้หรือไม่ให้มันก็จะทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ครับ
การปรับปรุงพระราชบัญญัติครั้งนี้ก็เหมือนกันนะคะในโดยหลักแล้วเนี่ยเนื่องจาก อาจารย์ตู่นำเรียนว่ากฎหมายแก้ทีนี่เนาะไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าบางทีก็ยุบสภาไปก่อน
ครับ
ค่ะ
มันใช้เวลายาวนานเหลือเกินเพราะฉะนั้นกฎหมายที่จะร่างออกมาสมัยนี้นะคะก็จะเห็นได้เลยว่ามักจะเปิดโอกาส ให้มีกฎหมายลูกรองลงมา
อืม
ในหลักของกฎหมายก็คือจะเขียนไว้ว่า ให้เป็นไปตามประกาศหรือเป็นไปตามที่กฎกระทรวงกำหนด
ครับ
เพราะว่าการแก้กฎกระทรวงหรือการแก้ไขระเบียบประกาศเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่าการแก้กฎหมายเพราะฉะนั้นในการปรับปรุงพระราชบัญญัติเงินทดแทนในครั้งนี้ก็จะมีลักษณะอย่างนั้นเช่นกันค่ะคือก็
ค่ะ
จะแก้ไขเช่นจะแก้ไขว่าทุพพลภาพเดิมจะระบุไว้เลยนะคะว่าไม่สามารถทำงานได้และต้องสูญเสียอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะระบุไปกว้างๆว่าตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนด
อื
อื
ใช่ไหมคราวนี้พอ
ม
ม
เวลามีกระแสทางวิชาการขึ้นมาใหม่
ครับ
คณะกรรมการก็สามารถกำหนดใหม่ มันก็สามารถ
อืม
อืม
ปรับไปโดยที่ไม่ต้องแก้กฎหมายใหญ่
ค่ะ
ก็เป็นหลักเกณฑ์
ถูกต้องค่ะ
อื
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติประกันสังคมนะคะที่อยู่ในระหว่างพุธหน้าเนี่ยก็จะเข้าเข้าสู่วาระหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ
ม ๆ ครับ
ค่ะ
ก็เช่นกันนะคะก็จะมีลักษณะของการที่จะให้เรียกว่าเป็นพลวัต
ครับ
คือมีการเคลื่อนไหวได้ง่ายกว่าเดิมกฎหมายเดิมนี่แม้จะฟิกมากเลยกระดิกตัวกันไม่ได้เลยจะระบุมาหมดอย่างนั้นอย่าง
อืม อืม
ครับ
นี้นะคะแต่อันนี้ก็ไม่ใช่ ทีนี้สิ่งที่อาจารย์ตู่อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมก็คือว่าอยากให้ช่วยกันทำประชาพิจารณ์ เพราะว่ารัฐธรรมนูญก็บอกไว้แล้วนะคะ การจะยกร่างหรือการจะทำอะไรเนี่ยต้องถามประชาชนนะ
ครับ
<laughs> ท่านที่เกี่ยวข้องวันก่อนที่มาออกรายการที่นี่ก็มีท่านนายจ้างโทรมาใช่ไหมคะว่าโอ้อยากรู้จังเลย
อา
ทางสำนักงานก็บอกเอ๊ะมันยังไม่แล้วนี่จะบอกได้ไหมเออมันมันมันเป็นเรื่องที่เราต้องเปลี่ยนความคิดกันใหม่ว่าก่อนจะทำอะไรถามมันก่อนเลยดีกว่าไหมจะได้ไม่ต้องมาต่อว่ากันทีหลังพอกฎหมายออกมาแล้วก็บอกโอ้ฉันไม่ได้มีส่วนร่วมเลยเนี่ยมันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ตู่ถือโอกาสให้คุณรังสิมาเชิญชวนหน่อยว่าถ้าสนใจจะ
ค่ะ
ครับ
ให้ความคิดเห็นนะคะท่านที่มีส่วนร่วมนะคะของกองทุนเงินทดแทน ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือเป็นลูกจ้างนะคะที่เคยใช้สิทธิประโยชน์ หรือไม่เคยใช้ก็ตาม
ค่ะ
นะคะพระราชบัญญัติเงินทดแทนเนี่ยอยากให้ปรับปรุงอะไร
อื
อา
และสิ่งที่อยู่เนี่ยเป็นปัญหาอะไร
ม
อยากให้เป็นยังไงที่ไหนคะ
อันนี้สำคัญนะคะ
ครับ
เพราะว่า
ก็เดี๋ยวเราขึ้นตัววิ่งไปด้วย
อ่า ได้นะ
อ่า
นะครับ
คะคุณผู้ชมจะได้เห็นไปพร้อมๆ
มีตัววิ่งข้างล่าง
ครับ
กันนะคะ
ค่ะจดเลยค่ะ
อา
เรื่องของการที่เราจะมีสิทธิ์ออกเสียงหรือว่าออกความคิดเห็นเนี่ย บางครั้งถ้าจะมารอแต่ในรายการของเรา หรือว่าจะรอแต่โทรไปสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ มันก็ไม่ได้เห็นกันเป็นวงกว้าง
ครับ
บางคนมาโพสต์เอาไว้นะคะ ทางช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook ต่างๆเนี่ย พอคนนึงพูดถึงเรื่องราวของปัญหาที่เจอ คนต่อมาก็อาจจะคิดว่า อ๋อ เรื่องนี้มันต่อยอดได้ หรือว่าปัญหาของเราก็มีเหมือนกัน ก็ช่วยเน้นย้ำกันได้ เสียงของทุกคนนะคะ ก็จะมีผลต่อการปรับปรุงในครั้งนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะคะช่องทางก็ง่ายมากค่ะคุณผู้ชม
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวนี้นะคะ ใครๆก็มี Facebook สามารถหาได้เลยนะคะ ชื่อของ Facebook ของประกันสังคมนะคะ ก็ภาษาไทยเลยค่ะ ตรงตัวเลยนะคะ สำนักงานประกันสังคม เว้นวรรคแล้วก็กระทรวงแรงงานค่ะ ก็จะเจอเลยนะคะ เป็นเพจของสปส.ที่เปิดเอาไว้ให้ประชาชนทุกคนที่อยู่ภายใต้การเล่น
ครับ
Facebook ด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นผู้ดูแลของระบบประกันสังคมด้วยเนี่ย เข้าไปออกสิทธิ์ออกเสียงกันได้ หรือว่าจะเว็บไซต์ก็ได้
ค่ะ
ครับ
นะคะ ง่ายดีนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ครับก็
ง่ายสุดก็พิมพ์ Google ก็หาเจอเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ก็จริง ๆ ก็เป็นเรื่องสิทธิสวัสดิภาพของท่านนะครับท่านควรที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับในแง่อะไรก็ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าหลักการเนี่ยเราอยากดูว่าหลักการของท่านเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ ได้หมด
ความคิดของท่านเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถส่งเข้ามาได้นะคะ
ส่งเข้ามาได้ ทีนี้อาจารย์ตู่อยากจะให้ทราบประเด็นคร่าวๆที่เป็นหลักนิดนึง
อ่าเดี๋ยวเราไปช่วงหน้าดีกว่า เรื่องของประเด็น
ได้ค่ะ
เรื่องของการปรับปรุง มีอะไรที่จะต้องปรับเปลี่ยนแก้ไข
อะไรหลักๆที่ อยากจะฝากท่านผู้ชมให้
อ่า
ใช่ค่ะ
ความคิดเห็นนะคะ
แต่ก่อนจะไปพักกันนะคะ ย้ำคุณผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ แหมวันนี้หลายคนบอกว่าเราคุยกันเรื่องไกลตัวจังเลยนะคะ
ไม่ไกลนะ
ไม่บางคนอาจจะคิดว่าแบบแค่รักษาพยาบาลไงไม่ได้มองไปถึงภาพรวมตรงนั้นนะคะ
อ๋อ ครับ
แต่อยากจะบอกว่าเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆในการเข้ารักษาพยาบาลนะคะ ก็ยังสามารถโทรศัพท์สอบถามได้ หมายเลขขึ้นหน้าจอให้ตลอดเวลานะคะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า ค่ะ ถ้ามีคำถามโทรศัพท์เข้ามาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาตอบคำถามกันตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ